สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Manchester United Update นะครับมาอัปเดตมาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United กันนะครับสำหรับเรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องของเจดอนซานโชนะครับตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น นะฮะสื่อท้องถิ่นมีการระบุว่าตอนนี้นะครับทางสโมสรอาจจะมีการลงโทษเจดอนซานโชในเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยมีการตอบโต้บทสัมภาษณ์ของทางเอริกเทนฮากหลังจากจบเกมนั่นเองนะครับเรื่องของการตอบโต้เนี่ยทุกคนก็น่าจะได้อ่านมาแล้วนะฮะว่าเจดอนซานโชมีการตอบโต้อย่างไรนะครับแล้วก็ทางสโมสรก็พร้อมที่จะสนับสนุนการกระทำของเอริกเทนฮากอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสโดนเหมือนกันสำหรับเจดอนซานโชนะครับอีกกระแสหนึ่งครับเดลี่เมลเนี่ยมีการระบุออกมาครับว่าสถานการณ์ภายในโดยที่เจดอนซานโชเนี่ยรู้สึกไม่พอใจกับการปฏิบัติที่รู้สึกแบบว่าไม่เป็นธรรมภายในทีมนะครับโดยเฉพาะในกรณีของอันโตนี่นะฮะที่ซานโชเนี่ยมองว่าอันโตนี่ผลงานก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับแต่ทางเอริกเทนฮากเนี่ยมักจะเลือกแอนโทนีลงสนามในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งขวาเป็นประจำเป็นตัวจริงแบบต่อเนื่องนะครับทั้งๆที่ซานโชเองเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยทุ่มเทให้กับการซ้อมทุกครั้งนะครับแล้วก็มั่นใจว่าสาเหตุอื่นที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่มีรายชื่อในเกมพบกับอาร์เซนอลนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมไม่ดีแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของลูกรักหรือเปล่านะฮะที่เทนฮากเลือกใช้แอนโทนีมากกว่านะครับทั้งๆที่ผลงานเนี่ยดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสให้บ้างนะครับอารมณ์แบบน้อยใจอะไรประมาณนั้นนะครับโรมาโน่มีการให้ข้อมูลออกมาอีกนะครับว่าความตึงเครียดมันเกิดขึ้นตลอดช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากเอริกเทนฮากไม่พอใจต่อการฝึกซ้อมของเจดอนซานโชซึ่งเชื่อได้ว่าเอริกเทนฮากเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่แล้วเพื่อให้เจดอนซานโชเนี่ยผ่านจุดที่ยากลำบากแล้วก็ที่ผ่านมาเราได้เห็นว่าทางเทนฮากมีการส่งซานโชเนี่ยไปฝึกซ้อมพิเศษประมาณ สองถึงสาม เดือนได้นะครับคือพยายามเข็นแบบเต็มที่แล้วแหละนะฮะเท่าที่จะเข็นได้นะครับแล้วก็ต้องการให้เจดอนซานโชเนี่ยแสดงมันออกมาในสนามซ้อมแล้วก็ในยามลงสนามนะครับและถ้าเกิดทำไม่ได้เขาก็ต้องมีการโดน drop ไม่มีรายชื่อหรือว่าไปเป็นตัวสำรองนะครับตามลำดับกันไปนะครับแต่เจดอนซานโชก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะฮะเขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยทำได้ดีแล้วนะครับแล้วก็มีการตอบโต้กันไปอย่างที่ได้เห็นกันนะครับคือจุดสำคัญก็คือมันมีความตึงเครียดหลายสัปดาห์นะครับ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วก็เทนฮากก็พยายามเขียนเต็มที่แล้วตามข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับต่อมาครับมุมมองของริโอเฟร์นานก็บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ของเจดอนซานโชมันก็ค่อนข้างยากลำบากแล้วแหละมีสองทางเลือกนะฮะซึ่งจุดสำคัญอยู่ที่ว่าตอนนี้นักเตะกับผู้จัดการทีมเนี่ยมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันผู้จัดการทีมต้องการให้นักเตะซ้อมได้ดีกว่านี้ทำให้ดีกว่านี้แล้วก็ยังไม่ถึงมาตรฐานนะครับแต่ทางฝั่งนักเตะเนี่ยกลับมองว่า เขาเนี่ยซ้อมได้ดีแล้วแล้วก็ควรที่จะได้รับโอกาสควรที่จะมีรายชื่อเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ครับปัญหามันเกิดขึ้นละมันมีสองทางเลือกครับก็คือเจดอนซานโชต้องย้ายทีมนะครับในตอนนี้ทีมจากลีกซาอุเนี่ยหรือว่าลีกซาอุกำลังเปิดตลาดอยู่นะครับยังพอมีเวลานะฮะหรืออีกหนึ่งทางเลือกก็คือคุณต้องนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองต่อไปนะครับแล้วก็อาจจะไม่มีรายชื่อตลอดทั้งซีซั่นก็ได้ก็คือต้องรอย้ายทีมอย่างเดียวแหละในช่วงตลาดฟุตบอลยุโรปเนี่ยเปิดตามปกติอาจจะเป็นในช่วงมกราคมหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเลยนะครับเบนฟอสเตอร์นะครับให้ความคิดเห็นออกมานะครับว่าจริงๆแล้วสถานการณ์แบบนี้ถ้าเกิดขึ้นในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยชัดเจนครับว่าเจดอนซานโชกระเด็นออกจากทีมอย่างแน่นอนนะครับคือโดนแบนแน่นอนป่าไม่เก็บเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะนี่คือมุมมองอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันแล้วก็มันโยงไปครับเรื่องของการดิวคูคูเรย่าด้วยนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลกันออกมาครับว่าอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ดิวที่แมนยูต้องการมาร์คคูคูเรย่ามันล่มไปเนี่ยเนื่องจากว่าแมนยูได้มีการเสนอการแลกตัวเจดอนซานโชกับมาร์คคูคูเรย่านะฮะแต่ว่าทางเชลซีไม่เห็นด้วยแล้วก็เลือกบอกปัดไม่คุยด้วยอีกเลยนะครับหลังจากที่มีการคุยกันแบบไม่ลงตัวทำให้แมนยูก็ไปลงเอยที่เซกิโอเรเกรอนจากสเปอร์แทนนั่นเองนะครับก็นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลด้วยที่มันไม่ลงรอยกันในดีลดังกล่าวทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่นักเตะเนี่ยก็พร้อมย้ายแมนยูเองก็พยายามดึงตัวถึงที่สุดนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็มาล่มกันไปในช่วงวันท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับส่วนเรื่องของแอนโทนีครับรายนี้ก็เป็นดราม่าเหมือนกันนะครับล่าสุดมีรายงานจากสื่อท้องถิ่นของบราซิลมีการยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประเทศบราซิลเนี่ยเริ่มที่จะมีการดำเนินการสืบสวนคดีที่อดีตแฟนสาวของแอนโทนีเนี่ยแจ้งความถูกทำร้ายร่างกายนะครับคล้ายๆกับกรณีของเมสันกรีนวูดเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการรับเกี่ยวกับหลักฐานทั้งในส่วนของรูปภาพวิดีโอแล้วก็พยานต่างๆนะฮะที่มันมีการบ่งชี้ว่ามีการข่มขู่คุกคามแล้วก็ทำร้ายร่างกายจากแอนโทนีด้วยนะครับซึ่งหนึ่งในวิดีโอหลักฐานเนี่ยยังแสดงให้เห็นถึงอาการบาดเจ็บบริเวณนิ้วมือของอดีตแฟนสาวของแอนโทนีนะครับแล้วก็เรื่องดังกล่าวเนี่ยถูกส่งไปให้ศาลที่ซาเปาโลเนี่ยพิจารณาเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ก็เป็นประเด็นอีกหนึ่งประเด็นนะที่เราต้องติดตามกันดูนะครับว่าจะมีทางออกแล้วก็คำตอบอย่างไรเบื้องต้นก็คือนักเตะเนี่ยปฏิเสธทุกอย่างนะฮะแต่หลังจากนี้มันจะมีการสืบสวนสอบสวนกันก็รอดูคำตอบกันอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็รอดูว่าทางสโมสรจะจัดการอย่างไรเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ครับในช่วง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อัปเดตนะฮะเอามาสรุปให้รับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ